ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกท่าน วันนี้ได้มาวัดหลวงพ่อรวยนะครับ วันนี้ผมก็ได้มา ไหว้หลวงพ่อรวยนะครับ สถานที่จริงเลย โบสถ์จริงเลยนะครับ สถานที่นี้ อ่าครับ ให้ดูใกล้ๆอันนี้นะครับ อ่าแล้วก็มา วันนี้ก็เจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ บรรยากาศ ภายในนะครับ ภายใน ของวัดหลวงพ่อรวยนะครับ บรรยากาศข้างใน สวยมากเลยนะครับมีพระนะครับ บรรยากาศ ให้ชมแต่บรรยากาศนะครับ คนเยอะ อืมวันนี้เป็นวันอาทิตย์คนก็เลยเยอะนะครับวัดนี้ ครับ อันนี้ บรรยากาศภายข้างนอกนะครับภายข้างนอกวัด อันนี้คือโบสถ์นะครับ โบสถ์สวยงามมากเลยตรงนี้นะครับ บรรยากาศ รอบวิวทิวทัศน์ของวัดนะครับ บรรยากาศนะครับสวยงามมากเลยวัดนี้คนเยอะจริงๆวันนี้เป็นวันอาทิตย์ นะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องพักไว้แป๊บนึงก่อนนะครับ อันนี้ก็บรรยากาศอีกจุดหนึ่งนะครับ ของวัด ตรงฝั่งนู้นก็ไปขอพรกันนะครับจุดนู้น ท้าวเวสสุวรรณทางนู้น
ห้องน้ำวะ
ห้อง อันนี้ก็พามาศาลากลางน้ำนะครับโอ้น้ำสวยมากเลย เป็นบรรยากาศแล้ว บรรยากาศ เอ้า สวัสดีครับใครกับใครครับเนี่ยโอ้โหไม่เคยไม่เคยรู้จักเลยครับใครใครครับเนี่ย
นาดีครับนาดี